สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กอล์ฟฟอร์ดนะครับ วันนี้อยู่ที่พระประแดงนะครับ วันนี้เราจะมีการแจกทองลูกค้ากันนะครับ วันนี้ก็นี่ลูกค้ามารับที่โชว์รูมเนาะ เรียวๆแบบนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะว่าลูกค้ารู้สึกยังไงนะครับ นี่วันนี้ลูกค้ามา อันนี้ครับ อันนี้เป็นผู้จัดการเป็น จี เอ็ม ของผมนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่คุยกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ออกรถกับผมเนี่ยนะครับ อะไรที่ เอ่อ อันเนี้ยต้องเหมือนจะใช้คำว่าอะไรเนี่ย เอ่อ เหมือนที่ก๊อฟถ่ายคลิปลงไปอ่ะเนาะ ทองเนี่ยไม่ใช่ก๊อฟให้ นะครับ ทองไม่ใช่ก๊อฟให้ ทองคือ Ford ให้ นะครับ ทองคือ Ford ให้เหมือนที่ก๊อฟขับไปส่งนะครับ แต่ลูกค้าท่านเนี้ย เอ่อ ช่วงรับรถไปก่อนก่อนได้ทองนะครับ เราก็เลยนัดลูกค้ามาที่โชว์รูมนะครับ แต่อะไรนะฮะที่มันเป็นของลูกค้านะครับ ลูกค้าได้ตาม สิทธิ์ลูกค้าทุกคนนะครับ ออกรถกับเรานะครับ เดี๋ยวให้ทาง ลูกค้าคุยกับ จี เอ็ม ก่อนนะครับ วันนี้ให้ จี เอ็ม มาแจกทองแล้วก็เดี๋ยวให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ ว่าลูกค้ารู้สึกยังไงนะครับ แล้วก็เจอก๊อฟมาในช่องทางไหนแล้วก็ อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันสดๆนะครับ เราก็จะได้รู้นะครับ จะไม่มีการเตรียมเหมือนที่ก๊อฟบอกนะ ทุกอย่างทำคือเรียวๆเนาะ ไปตาม จี เอ็ม มาปุ๊บลงบันไดมาผมก็ถ่ายเลย เราจะ ต้องการให้ลูกค้ารู้นะครับ ว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยว ติดตามกันครับ ก็อันนี้นะครับเป็น ลูกค้านะครับที่ออกรถช่วงเดือนกุมภา
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้รับทองนะครับหนึ่งบาท ก็อันนี้เป็นทองของทาง Ford นะครับ วันนี้ลูกค้าก็มีโอกาสได้เข้ามารับ ก็ ต้องต้องถามก่อนว่าเอ่อรู้สึกยังไงนะครับ กับการซื้อรถครั้งนี้ การบริการเป็นยังไง แล้วก็เอ่อทองที่ได้รับได้รับจริงไหม อ่า
ได้รับจริง
อ่าพูดได้เลยครับพี่พูดใส่ไมค์ได้เลย เอาความรู้สึกพี่จริงๆเลย ของผม <laughs> นะครับ เจอก๊อฟจากทางไหนก็ได้อะเดี๋ยวก๊อฟถามมีละคำถาม
เจอกับทางในเน็ตใน
อ่าเจอก๊อฟจากในเน็ตใน YouTube ไหม
ใน YouTube ค่ะ
อ่าเจอก๊อฟจากทาง YouTube แล้วก็ตอนเราซื้อเราซื้อขายกันก็เป็นออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ
เนาะแล้วก็ ตอนที่ก่อนส่งมอบก๊อฟก็จะมีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรถส่งให้พี่ แล้วก็ได้เงื่อนไขตามที่คุยกันไว้หมดไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ได้หมดค่ะ
อ่านะครับ แล้วก็อันนี้คือลูกค้าออกรถก่อนนะครับ ก่อนที่ Ford จะแจกทองเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ออกรถก่อนก่อนวันที่ที่ทองมาถึงบริษัทเนี่ย แต่ถึงเวลาจริงๆ พี่ก็ได้จริง
ได้จริงค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็พูดง่ายๆทุกอย่าง complete หมด
ใช่
แล้วกับเซลล์เป็นยังไงบ้าง
เซลล์ดีมากเลยค่ะ
<laughs> นะครับก็นี่ก็
ถูกใจเซลล์มาก
<laughs> ขอบคุณครับเห็นบอกก็ว่าแฟนที่ดูผมมาเป็น
เป็นปี
ดูมาเป็นปีก็ติดตามมาตลอดไม่
ใช่
แล้วผลสุดท้ายก็ได้ซื้อขายกันนะครับต้องบอกก่อนนะคุยกันแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งหายไปหลายเดือนเลยเนาะ
ถูกค่ะ หาย
เราก็ไม่ได้คุยกันเลยเนาะแล้วใช่ไหมเออไปเก็บเงินนะครับแล้วก็กลับมาซื้อก็ก็ก็ต้อง
เก็บตังค์ <laughs>
เป็นต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณนะครับที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจก๊อฟแล้วก็ทาง
ค่ะ
Ford พระประแดงนะครับที่ซื้อรถกับทางก๊อฟแล้วก็ทาง Ford พระประแดง ก็เหมือนที่ก๊อฟพูดกับลูกค้าทุกคนครับติดขัดใช้งานตรงไหนโทรหาผม นะครับยังไงซื้อรถกับเราเราบริการอยู่แล้วนะครับก็ยังไงเต็มที่ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดสนใจ Ford เนาะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยังไงก็ คลิปนี้ก๊อฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ